ตอนนี้แซมเขาปล่อยตัวปล่อยใจท่องเที่ยวสะพายกล้องเที่ยวรอบโลก
อ๋อที่ผมมาที่ฮ่องกงก็เพราะผมมีจุดประสงค์เรื่องเอ่อคดีผู้ก่อการร้ายขนาดใหญ่จากนี้ไปผมจะยึดหัวข้อนี้
หัวข้อพวกนี้หนักเกินไป ฮ่องกงเป็นที่ที่ปลอดภัยมาก
แน่นอนผมเชื่อมั่นว่าฮ่องกงเป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยมากที่สุดในโลกแต่ผู้ก่อการร้ายไม่แบ่งพรมแดน
ตำรวจฮ่องกงกำลังพยายามขัดขวางเรื่องร้ายแรงที่เกิดขึ้นที่นี่
อย่าถือสานะเขาเป็นคนปากตรงกับใจเขาเกลียดผู้ก่อการร้ายมาก
อ๋อ เออนี่ไงเมื่อกี้เราพูดถึงสิ่งสะสมของผมตอนท่องเที่ยว
คุณถ่ายเองเลยเหรอ
ส่วนใหญ่ใช่เออนี่คุณลั่วคุณคิดยังไงกับกลุ่มก่อการร้าย
พวกเขาต้องการเงินและอำนาจแต่นี่คือจุดอ่อนของพวกเขา
ใช่แล้วล่ะแต่มีบางอย่างที่คุณมองกลุ่มก่อการร้ายไม่ออก
ผมเชื่อว่าทุกๆเมืองมีวิธีตั้งรับที่ต่างกัน
แต่เป็นความลับสุดยอด
ถูกต้องแล้วขอโทษครับ
อย่าซีเรียสเขาเป็นคนดีเขาน่าจะเดินไปสั่งเครื่องดื่มให้กับคุณ
อ๋อยินดีครับแต่คืนนี้ผมดื่มมากไม่ได้
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมไปบอกเขาให้
缺氧到似有幻象，乏力地躺於地上，合上雙眼，用皮膚感應路上。